นี่เราจะไปคาเฟ่ท่าบ่อหรือบ้านถอนก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะครับ ชื่อร้านน่ะ ชื่อร้านเดอะบุญคาเฟ่ที่ท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ในร้านก็จะเป็นแบบนี้มีสองชั้นเลยนะครับ พาทุกคนมาดูที่ข้างนอกกันนะครับ นี่ มีสไลเดอร์ มีสไลเดอร์สองที่นะของเย็นแล้วก็มีน้ำตกด้วยนะครับ มุมถ่ายรูปมีเยอะเลยนะครับ นี่ บรรยากาศของร้าน ร้านที่จอดรถเยอะมากเลยนะครับ มีสระน้ำด้วยเป็นสะพานเดินข้ามนะครับ ร้านเพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ มีน้ำพุด้วยนะครับ อย่าลืมมาที่ร้านด้วยนะครับ ชื่อร้านเดอะบุญคาเฟ่อย่าลืมกันนะครับ ที่ท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ นี่ เราก็จะไปเอากาแฟที่สั่งกันเลยนะครับ
หลอดหลอดหลอดสีแดงนะ
เรากำลังจะกลับบ้านนะครับ นี่ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ อ่า